สำคัญนะคะ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้านะคะ ก่อนอื่นพี่ ขอบอกว่าทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอค่อยแปลภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนนะคะที่มานะคะ ได้เสียสละนะคะ แล้วก็เสียสละ เสียสละเพราะว่าหนึ่งเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งที่มาถึงที่นี่นะคะ พี่เองมาจอยวันที่ยี่สิบนะคะ พี่รู้สึกว่า ชัยชนะที่น้องได้มาเนี่ย มันเป็นชัยชนะที่เป็นการต่างจากทุกครั้ง เพราะว่าหนึ่งเรามาแข่งใน สภาวะที่เป็นโควิดเราออกไปไหนไม่ได้ และพี่ก็เห็นนะว่าทุกคนนะวัน วันเสียคุณพ่อตอง ตองก็ไม่ได้อยู่ วันเกิดคุณแม่เจ เจก็ไม่วันเกิดลูกอุ้ม อุ้มก็ไม่ได้อยู่ วันเกิดโดม โดมก็ไม่ได้อยู่ และอีกมากมายทุกคนนะคะ รวมทั้งมาเรื่องสตาฟโค้ชทุกคนเสียสละ แต่พี่คิดว่ามันเป็นการเสียสละเพื่อประเทศชาติ แล้วก็น้องทุกคนเนี่ยได้พิสูจน์ให้คนไทยเห็น เห็นถึงศักดิ์ศรีของคนของ นักฟุตบอลทีมชาติไทย ที่เราชนะมาตลอด แล้วก็ พี่อย่างที่พี่พูดนะว่าพวกน้องอ่ะคือผู้ที่แก้วิกฤต ของบอลไทยด้วย กำลัง กายกำลังใจกำลังความสามารถ นะคะแล้วก็กำลังความสามัคคีของทุกคน พี่เห็นเลยว่าทุกคนรักกันเห็นว่าการอยู่ในที่เราอยู่ร่วมกันในชั้นสิบเนี่ยมันเห็นความรักเห็นทุกอย่างในห้องอาหารนี้ถึงแม้มันจะอยู่ในที่แคบๆนะคะ แต่น้องเนี่ยถือว่าน้องแล้วก็โค้ชแล้วก็ทุกคนเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งมอบความสุขที่แท้จริงให้คนไทยในสถานการณ์ที่มีเรื่องโควิดมีเรื่องเศรษฐกิจมีเรื่องอะไรมากมายน้องได้รวบรวมหัวใจของคนไทยได้รวบรวมศักดิ์ศรีของความเป็นฟุตบอลไทยขึ้นมาขอให้วันนี้นะคะน้องเอาชนะให้ได้อย่าประมาทเป็นอันขาดและวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เป็นวันสำคัญ เป็นวันปีใหม่ของคนไทย ขอให้น้องได้ได้ชนะเพื่อที่จะนำของขวัญปีใหม่เนี่ย นะคะไปมอบให้แก่คนไทยทุกคนนะคะพี่ ขอบคุณนะคะในความเสียสละของทุกคนขอบคุณจากใจอย่างแท้จริงนะคะบางคนพี่อาจจะไม่เคยเจอมาเจอที่นี่แต่พี่ได้เห็นในน้ำใจ ของน้องทุกคนเห็นน้ำใจของสตาฟโค้ชทุกคนนะคะแล้วก็พี่ภาคภูมิใจ แทนคนไทยภาคภูมิใจทุกคนจริงๆนะคะ เรามาถึงจุดนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะคะเพื่อประกาศย้ำว่าเรามาเพื่อที่จะชนะและเพื่อที่จะให้เห็นว่านักฟุตบอลไทยจะสามารถเป็นเจ้าอาเซียนได้แล้วก็ก้าวนี้เป็นก้าวแรกพี่เชื่อว่าพวกน้องทุกคนรวมทั้งคนที่จะมาเติมเต็มเนี่ยจะสามารถยกระดับของบอลไทยนอกจากอาเซียนและแน่นอนก้าวไปสู่เอเชียแล้วก็ สู่ความใฝ่ฝันของ คนทำฟุตบอลแล้วก็ฟุตบอลทางอาเซียนคือเราต้องการที่จะไปบอลโลกได้หรือไม่ได้พี่ว่าอยู่ที่พวกน้องในวันนี้และพวกที่จะเติมเต็มในวันข้างหน้าอีกเช่นกันขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีของทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะ
พอดี ได้รับ แล้วก็เป็นตัวแทนของนักฟุตบอลครับ ขอให้แป้งมีความสุขมากครับ เอ่อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มีทุกอย่างแล้วครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วครับ
พี่
Well,
ขอบคุณนะ แล้วก็ขอบคุณที่ว่า everyone นะคะ ขอบคุณที่เสียสละนะเมื่อเมื่อคืนนะส่งท้ายปีเก่าทุกคนไม่ได้อยู่กับครอบครัวพี่เข้าใจนะ ทุกคนมีลูกเล็กนะ ตังสาระทุกคนมีลูกเล็กนะ ฟิลิปนะทุกคนนะคะก็ ขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ขอบคุณแทนคนไทยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ Happy New Year
Yep.